ไปอีกรอบหนึ่ง
รอบแบบท่าดิบก่อน
แต่ก็ปะกี้ปะกี้ปะกี้เราใส่ไปกับเพลงด้วยยังยังใช่ไหม
ใส่ไปแล้ว
อ๋อ
ใส่ใส่ไปในกระเพลงยังไม่เคยรวม
อืม
แต่ว่าถ้าซ้อมกับเพลงมันก็จะได้ฟังจังหวะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะ
พี่อยากให้ซ้อมกับเพลงมากกว่า
แล้วตอนที่รำอ่ะแคบกันไปปะ แคบใช่ปะแต่ด้วยสถานที่ไม่เอาเราติดอันนี้ด้วย คู่กลางจะได้แทง
ทำได้ทำได้ แล้วมันก็จะได้กับตัวเรา มันจะติดตัวเรา โอ้ยเจเฮียขี้เปียกมากมันร้องอะไรเนี่ย ทำได้ทำได้
เจมึงโดนสุดที่รักพูดว่าขี้เปียกคนแรกเลยนะเนี่ย มึงขี้เปียกคนแรกเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่นึกว่าไปร้องไห้แล้วขี้เปียกไงแต่เราไม่ได้ขี้เปียก ขี้หมาอยู่เฉยๆแต่กำลังจะกลายเป็นขี้คน
ก็ยังเป็นขี้อยู่
มั่นใจ มั่นใจก่อนเลยอย่างแรกมั่นใจ พี่เดินไปจับผ้าให้
เรื่องรำเนี่ย ต้องบอกว่า พี่โน่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น master ในการรำนะครับผม ต้องต้อง ต้องฟังเขาอะเพราะว่าเขา เรื่องรำก็ต้องต้องยอมเขา นะครับเรื่องเรื่องรำ เพราะว่าพี่โน่เขา ถนัดรำ นะถนัดรำแล้วก็ร้องนะครับ ก็ทุกคนก็จะแบ่งแยกหน้าที่กันไปนะครับแต่ว่าไอเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน การรำแบบเนี้ยอ่า เป็นพื้นฐานอย่างผู้หญิงอ่ะจะรำได้ง่ายหน่อยเพราะว่าส่วนมากก็จะมาจากนาฏศิลป์แล้วก็เป็นลิเกกันทางรำ นะครับ อ่าแต่อย่างแบบผู้ชายก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่หน่อยนะครับก็ก็จะเป็นทางร้องทางเล่นลิเกกัน นะครับ ก็ต้องปรับกันพอสมควร นะครับผม อยากดูแต่หาไลฟ์สดไม่เจอแล้วครับอ๋อ โอเค เยี่ยม ดีมากแจ๋วอันนี้โอเคจ จังหวะนี้เลย นะครับขึ้น ไป
ผู้ชายจะอยู่
อ่า
อีกรอบ ไป
ไป
ไปจิตจงจิต
แล้วก็แล้วก็ stop ให้พี่หนึ่ง ผู้ชาย stop พี่หนึ่ง มันเป็นผู้ชายมันจะท่านี้ ท่านี้ใช่ไหม เต็งเต็ง เต็งเต็งจะอยู่ข้างนี้ก่อนไม่ใช่ไปนี่ ข้างหน้าก่อน เพราะตอนนี้บางคนไปอยู่ข้างบางคนอยู่หน้า อ่ามันจะอยู่ข้างหน้าเต็งเต็งข้างหน้าอันแรกเลยคืออยู่ข้างหน้า
นี่ครับ
ปึ๊บ
ผมโดนมาแล้ว
ก็คือคือถ้าถ้ามันอยู่ใช่ไหมแล้วก็เต็งเต็งนี่ก่อน
ผมโดนมาแล้ว
แล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปนี่
ผมโดนมาแล้วครับ
ไปนี่
พวกนี้โดนมาหมดแล้ว
ไปนี่ไปนี่แล้วก็
ผมไม่เอาเลย
สี่ทิศ
ผมไม่เอาเลย
ข้างหน้าก่อน
เวลาผมรำผมจะโดนพี่โนด่าตลอดครับ
ข้างหน้าก่อน
ผมไม่เอาเลย
แล้วก็ท่านี้ ท่านี้มันจะมานี่ก่อนผู้ชายนะเอาผู้ชายนี่ใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่าสมมติซ้ายนี่ ขวานี่ ซ้ายนี่ ขวานี่ใช่ไหมต่อไปมันก็จะมันก็จะลงอ่าเอาเป็นพี่พี่พี่จำไอ้นี่ไม่ได้นะมานี่แต่ถ้าลงคือท่านี้ แล้วก็ท่านี้ ไม่ เอาเอาขวาเดียวครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ท่านี้ เนี่ยท่านี้มันจะไปอย่างนี้ มันจะไปอย่างนี้ อ่าอ่ามันจะแค่อ่ามันมันมันจะนี่เพราะอันแรกมันจะอันแรกมันจะนี่ใช่ไหม อันแรกมันจะขึ้นขึ้นเป็นสอดสร้อยอ่ะถ้าตีเป็นสอดสร้อย อันนี้คือสอดสร้อย
แล้วผู้หญิงนี้ใช่ปะผู้หญิงนี้ใช่ปะใช่ไหม
อ่าผู้หญิงผู้หญิงนี้ผู้ชายจะอย่างนี้นี่ ไม่เหมือนกันนี่มันจะปักนี่ปักนี่ปึ๊บ อันสอง อ่าโอเคมันจะได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็อันนี้ข้างหน้าก่อนนะ
เอาพี่ขอท่าออกท่าออก
อ่าถ้าออกถ้าออกถ้าออกงี้ถ้าออกไอ้ผู้หญิงมาเนี้ย
คือตอนซ้อมจำผู้หญิงซ้อมผู้หญิง
นี่ถ้าออกอ่ะ
ไม่มันจะ
กายออกอ่ากายออก
กาย
กายและซอยซอยซอยอ่าโอเค
กายซอยออกปึ๊บปึ๊บ
ช่วยพี่โน่
เวลาเวลาก้าวอ่ะผู้ชาย
ปกติผู้หญิงเขาจะสองมืออย่างนี้แต่เรา
อ่าไม่เหมือนกันผู้ชายผู้ชายจะกายออกก้าวจะชัด เวลาก้าวถ้าเกิดก้าวไม่ชัดมันมัน
พี่เวยครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆครับให้ก้าวชิดครับ
มันจะไม่สวย
เข้าใจไหมก้าวชิดแล้วค่อยเดินยกก้าวชิดค่อยเดิน
อ่า อืม ปึ๊บนี่ปึ๊บเดินนี่ก็ได้เนี่ยอ่ะ
เหมือนเป็นการที่ว่า พี่ไม่ต้องไปเนี่ยแค่แบบก้าว
ปึ๊บ
แบงค์ไม่ได้ซื้อเปล่าเหรอ
ชิด ค่อยเดิน
ซื้อมาอยู่ในรถ
ก้าวไม่ได้
ก้าว ชิด
ห้าแพ็ค
ค่อยเดิน
อืม
เอาไว้
แต่ว่าแต่ว่าทำไมพี่ถึงพี่ถึง จะให้ซอยเพราะเวลาเราอยู่หน้าเวทีจริงๆมันไกล
พี่ซอยไปก็ได้ครับแล้วก็ค่อย
อ่าเพราะว่ากว่าที่เราถ้าเกิดเราก้าว ก้าวชิดเนี่ยมันจะอยู่กับที่แต่ผู้หญิงไปถ้าเกิดก้าวปุ๊บมันมันมันต้องซอยไปซอยไปเพื่อที่จะไปอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ท่อนจังหวะเวลาที่จะขึ้นเนี่ยเพลงมันจะเปลี่ยนพอดีถ้าถ้าพี่ทำคือ
อืม
ใช่มันจะเป็นจังหวะเพลงเปลี่ยนแล้วมันก็จะจีบพอดี
อ่าเนี่ยมันมันถ้าถ้าท่านี้ใช่ไหมปุ๊บเนี่ย
กุญแจรถอยู่ไหน
ใช่ครับ
เพลงถ้ามันจะเปลี่ยน
อยู่กับป้าเหลีย
อ่าเพลงมันจะเปลี่ยน ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวท่า แต่ผู้หญิงได้นะแต่ผู้ชายแค่แค่ไม่เหมือนกันหน่อย
แล้วพี่พี่ดังอยู่นี่กูยืน น้องหลังซ้าย
แล้วหนึ่งท่านี้ยังไงนะ
แต่เอ็มมันอยู่เยื้องไง
นี่ไหม
อยู่เยื้อง
ปึ๊บนี่ใช่ป่ะ อ่าโอเคนี่เหรอ ปึ๊บ
มันก็ไม่ drop หรอกแต่มันเบียดไอเอ็ม
ข้างหน้าก่อนปึ๊บนี่ข้างหน้าก่อน
พอโดนนั้นแล้วอ่ะ มันมันจะตี
ปึ๊บแล้วก็กลับ
ไปแต่วิ่งแรกเลย
ปึ๊บหนึ่ง
ฟันปลาถูกไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็
โอ้
ตรงนี้จะได้ไม่ผิด
อ๋อ
ลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาทำท่านี้พี่ดูดิ เนี่ยท่าเนี้ย ปั๊บขึ้นไปไง พี่ขึ้นไปอ่ะ เออพี่ทำอย่างนี้มันปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยท่านี้ ปึ๊บ มันจะยากนะถ้ามียังไม่มีของ ติดตูดไม่ต้องบิดเลยนะนี่แล้วนะไปข้างๆอย่างนี้ดิ ปึ๊บอย่างนี้นะอ่ะปึ๊บ โง่อย่างนี้นะปึ๊บอ่ะ
อันนี้ไม่สามารถบอกได้จริง
นี่มือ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 ไม่ต้องไปข้างหลัง
เดี๋ยว
ตอนนี้
ฮัลโหลเปิดเปิดเพลงตรงวิงแตงให้พี่ทีหนึ่งดิ
ปึ๊บ
มันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เด้งเด้งติ้งเด้งเด้งเด้ง
อ่าใช่ปกติพี่จะทำอย่างนี้ไง
เด้ง
ทำได้หรือเปล่า
สองเอาแค่ขาก็ได้ไม่ต้องตรงตรงที่เราตรงที่เราจะอย่างเงี้ย
นี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้
เด้งเด้งเด้งหนึ่งปั๊บ เด้งสอง แล้วมันจะ ช้า
แต่มันจะยากกันไงถูกเปล่า อ่ะโอเค ลองดูใหม่ ก้าวสูงสูงพี่อยากให้ก้าวสูงให้มันชิน ก้าวสูงที่มันจะชัด ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ
เราลองนับนิ้วมันมันมันกี่จังหวะ
ท่านี้ใช่ไหม แล้วท่านี้ไงนะโน ท่านี้ยังไงวะ จำได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว ผู้ชายทำไงนะ
ใช่เหมือนกัน ผู้ชายจะเก้าเนี่ยเก้า
จำไม่ได้แล้ว
เก้ายกเก้ายกเก้ายก เนี่ยพี่ก้าวตามมือ เก้า ยก มือมือมืออย่าเพิ่งเปลี่ยนเก้า เก้ายก ยกแล้วก็ก้าวหน้า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องคอยระวังต้องคอยระวัง
อ่ะสิบหก
มันมันจะข้างหน้าเลยถ้าอย่างนี้เราก็ต้องแบบไปข้างหน้า
จริงๆโชว์นี้นะครับ
มันจะเป็นเก้าสิบองศา
สมัยก่อน สองเทพบุตรสุดที่รัก
อ่าเก้าสิบองศาเพราะว่าบางคนอ่ะมันจะแค่แบบนี้
โชว์กันบ่อย นะครับ
อ่ามันจะเฉียงไม่ชัด
แต่ว่าเป็นลิเกเซตเก่านู่นเลย
ถ้าเกิดว่าการรำไม่ว่าจะเป็นพวกนี้สมุดอะไรแล้วแต่มันมันจะต้อง
อันนี้เป็นแบบน้องๆ generation ใหม่แล้ว
มันจะต้องข้างหน้าก็คือข้างหน้าเลย
นะครับ ก็เลย
มันจะปัดไปเก้าสิบ
ต้องเกิดการซักซ้อมหน่อย
ขออนุญาตนะคะ อ่าตอนท่าท่าเนี้ยเต็ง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 คนกลางไปวงกลมตอนจังหวะที่สิบสอง
สี่ทิศ
ตั้งแต่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้คือเข้าวงกลมแล้ว
อ่า
พอสิบหกปุ๊บเขาหมดจังหวะที่สิบห้าสิบหกเต็ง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 ปุ๊บ คะแนนจังหวะที่หกเราต้องนับกันให้ได้
แล้วก็คนที่อยู่วงกลางอ่ะจะมีบูกับสโนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สโน ตรงกลางอ่ะต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแต่ตอนนี้มันเดินตามกันมันเลยกลายว่า ถ้าเกิดเป็นสามอ่ะมันถึงจะได้แต่ทีเนี้ยอย่างสมมุติว่าทำทำท่าอย่างนี้ใช่ไหม
พอยุน้ำ
อย่างไอ้บูอยู่นี่สโนที่อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็แบบสมมติเดิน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 ต้องเป็นสี่ทิศต้องอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้
สี่ทิศอย่างนี้เลย
แต่ตอนนี้คือมันมันเดินติดกันอย่างเงี้ยมันไม่เป็นวง
มันอันนั้นด้วยเพราะว่าลืมจังหวะ
ลืมจังหวะ
เพราะว่าตอนซ้อมมันก็เป็นอย่างนั้นแต่แค่ว่าลืมจังหวะไอตอนหมุนเฉยๆ
อืม อ่า นั่นแหละเพราะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
มันก็เลยติดตามตาม ตั้งแต่แรกไหมคะ จะเคลียร์ท่าไหนไหมผู้ชายผู้ชายคิดว่าท่าไหน
เดี๋ยวจะผู้ชายเขาจะขอเข้าตรงท่าไอเนี่ยที่เราไปอย่างเงี้ย เขาจะลองยิงแดงอ่ะ
นี่เหรอ
เพราะเขายังยังรับจังหวะ
แล้วก็ใครติดท่าไหนถามพี่นะพี่จะบอกให้แบบบางทีแบบท่าแบบเนี้ยอย่างเงี้ย มันไม่เข้าใช่ไหมอ่ะท่านี้พี่เห็นอยู่ท่านี้ก็คือมันจะฟู
มันต้องอย่างนี้ป่ะ
ปึ๊บ
ขึ้นนี่
ปึ๊บ
หนึ่งนะ
ปึ๊บ
สอง
ก็คือ
ใช่
ท่าจริงมันคืออย่างนี้ ท่าจริงคืออย่างนี้
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
อย่างเงี้ย
ขึ้นนี่ไหมขึ้นหน้า
พอสี่แล้วก็เก้า
เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยน
แต่เราแค่ดันดัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นตรง
เปลี่ยนเป็นหน้าแต่ตรงนะ
ปึ๊บดันนี่เข้าไปปึ๊บ
ก็สอง
ปึ๊บอ่ามันแค่อก
สี่ห้า
การรำนี่
ปกติมันจะเป็นอย่างนี้
พอดี มาจบเนี่ย
ช่างเป็นอะไรที่
ปึ๊บ
อ้ายมันช่างปวดหัวเหลือเกิน
อย่างนี้ใช่ปะ
อ่าแล้วใส่
สี่
อ้าย
มันแต่มันมันจะคนเป็นอย่างนี้
เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยครับการรำ
อ่า ผู้ชายต้องเป็นสี่แล้วก็พอเปลี่ยน
แน็กกี้ยอมรับครับว่าแน็กกี้รำไม่เป็น แน็กกี้รำไม่เป็น
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
กูงงว่าว่าต้องคนมาสี่อ่ะกูกูจะเปลี่ยนเป็นยังไงวะ
ผมเป็นลิเกที่รำไม่เป็น
มันจะแค่นี้ก่อนแตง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 
เต็ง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 
น่ะ
เต็ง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 
ย้ำ
ย้ำ
เต็งเต็ง
เต็ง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 เพื่อย้ำเต็ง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 มันจะมันจะจบฝั่งนี้
อ่ะก็ได้มาอ่ะอันนี้ครับ มันจะเต็ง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  เต็ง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 มาข้างเนี้ยแล้วค่อยปึ๊กนี่ แล้วก็ย้ำเต็งเต็งเต็ง
เต็ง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 
เต็งแล้วก็ปึ๊บ ย้ำเหมือนกัน
เต็ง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 
ปึ๊บ
เต็ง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 
เต็งทำยังไงก็ได้แล้วแต่
ปะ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 
เต็งเต็งเต็ง มันมันเอวมันจะมาเลยอ่ะ เต็ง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 
อ่า ถ้าท่าเนี้ยถ้าถ้าท่าเนี้ยเดี๋ยวมันมันไม่ใช่มันมันต้องใช้ขา มันต้องใช้ขามันถึงจะหมุนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แต่เอวอ่ะมันจะมันจะหมุนแล้วแต่
หนูขอหนูขอ พยายามอยู่ในบล็อกตอนตอนลำอย่างเงี้ยพยายามอยู่ในบล็อก ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกนะคะทุกคน มีเวลาให้ทำใจนิดนึงดนตรีมันจะเป็นดนตรี
มันจะยากตอนแรกแต่พอเราทำได้แล้วมันจะได้ได้เลย
ผมเคยรำมันเนี่ยโอ้โหผมรำสวยมากๆอ่ะรำสวยสุดๆไปเลย
พวกนี้มันเป็นท่ารำเอาไว้ใช้ได้หมดเลย
ผมรำแบบว่าโอ้โหคนกรี๊ดอ่ะ หัวทิ่มไง หัวทิ่ม หัวทิ่มล้มมือคนกรี๊ด ตำ ตำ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  ตำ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  เก่งแค่ไหนถ้าเกิด ไม่สามัคคีกันนะครับก็
นี่ ทีนึง ทีนึง
ก็เละนะครับ ไม่เก่งแต่สามัคคีกัน ก็เป็นลูก โอ้ย เห็นเด็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเราแก่เลย เมื่อก่อนเราไปอยู่ตรงนั้นไง ให้ตายเถอะ มันเกิดอะไรขึ้น เราแก่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะไม่
โอ้ขยับไปนู่นน่ะ
ฉันยังไม่แก่ ฉันยังไม่แก่ฉันยังไม่แก่นะโอ้ไม่อ๋อฮ่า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 
อันนี้กลางก็ได้
เต่งเตรงเตรงเตรง
ไปเดิน ไปอ่า เน่ เน่ เปลี่ยน เปลี่ยนนี่ท่านี้อ่า ท่านี้ตรงนั้นอ่า ปึ๊บ ปึ๊บ
อีกรอบ
ย้ำไป
จะหมดห้องเพลงแล้วนะ
อ่าไป
ไปดึงจีบ
โอ
โอเคตรงข้างหน้า
ผู้ชาย
เย่
ไป
เยี่ยมมาก ไอ้เจดีไอ้เจดี
ไปเปลี่ยน ย้ำตรงเดิมย้ำตรงเดิมอ่า ไป
ไอ้อุ้ยดี
โอเคพร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้ว
เอ็มเคมึงหงชูคอมึงหงมากสวยมาก
แน่เอาไป
เก่งดีเก่งดี เก่งเยี่ยมเก่งโอเคเก่งดี โอ้โหโดนัทโคตรลำสวยมากเลย
ดึงจีบผู้ชาย
ดีมากไอ้นัทสมเด็จดีมากไป ดี
ถ้าฝั่งนี้ต้องซ้ายนี่
เท่าไหร่แล้ววะ
เออ
โอเคสิบหกแล้วล่ะ มาดึงจีบหนึ่งกระตุก
ตาม
สองสะบัด
แจม
ปล่อย สาม สี่สะบัด แทงรอบ เออ
ผู้ชาย ผู้ชายง่ายๆผู้ชายทำแค่จีบอย่างเดียว
อีกรอบหนึ่ง
ผู้ชายจีบอย่างเดียวไม่ต้องสะบัด ปึ๊บอ่ะจีบแล้วก็ค่อยดึงนี่ผู้ชายมันจะได้ง่าย
ขาตรงเถิดนะขวา
อ่า
ดี ไปเยี่ยมไป แจ๋ว
ซ้าย แถวตรง
อ่าดีไป
ไปซ้า ขวา
ปึ๊บ
เออ
ย้ำ ปึ๊บอ่ะปึ๊บ
เดี๋ยวผู้ชายดีดนิ้วนะ
ตุกตะตุ้งตุ้ง
ปาป้องหนึ่งปาป้องสองปาป้องสาม
เฮ้ยบูไม่ใช่แล้ว
ไป ไปไปอยู่ตรงอยู่ตรง กลางตรงไหนวะ สาวสาว
ทำยากใช่ไหม
ไป ผู้ชายทำด้วยผู้ชายทำด้วยพี่เอฟผู้ชายทำเหมือนกัน ใช่หรอ
เวลาทำให้เป็น
ทำไมเท้าพวกมึงมันแปลกๆ แยกชายหญิง สาวเพื่อน อันนี้เฉียง อันนี้เข้าผมไปไปไปเดินไวเดินไว แต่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 หมุนผู้ชายหมุน อ่ะเอ๊ะไป เราทำอะไรอ่ะ เราเรา แรงหน่อยแรงหน่อย ขอเยอะๆไปผู้ชายหมุน
อ่าไปจีบเข้าบล็อก
มาหาแล้ว
เข้าบล็อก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 
เอาไว้ตรง
เข้าบล็อกเข้าบล็อกเข้าบล็อก
เรียกระเบิดใช่ไหม
แต้วแต้วแต้ว อ๋อ
ขออนุญาตตรงนี้
พรุ่งนี้เจอกันวัดน้อยทะเลสุขนะจ๊ะ เอฟ ซี